อันอันนี้จักได้เออก็มุนตี
คนได้คนมา จัดให้เราเลยระดับเก้า
บ่บ่
สบายดีทุกคนค่ะต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง พุดทะสอน Channel เนาะมื้อนี้น้องกับสิพาทุกคนมาเบิ่งเครื่องที่ว่าน้องสั่งเนาะพอดีว่า ทิตย์แล้วนี้ไปช้อปปิ้งมาเนาะกับไปเห็นเครื่องชนิดหนึ่งซึ่งแบบโอ้ยอยากได้อยากได้อยากได้เนาะทุกคนคิดว่าอาจจะเป็นเสื้อผ้านู่นนี่นั่นบ่แม่นเนาะบ่แม่นอย่างที่คนคิดอันที่น้องสั่งนั่นก็คือเครื่องออกกำลังกายเนาะอยู่หั้นเพิ่นก็ ช่วงนี้กับโปรโมชั่นแน่เนาะก็จะมีตั้งแต่ราคาหลักพันจนฮอดหลักหมื่นหลักแสนเลยเนาะคืออยู่นี่ก็ขายเป็นเงินบาทเนาะเพราะว่า เครื่องน่าจะสั่งมาแต่ไทยเนาะเพราะว่าถามเขาเจ้าอยู่ว่าเอ้าอ้ายคือบ่ไล่เป็นเงินกีบเขาว่าบ่ อันหัวหน้าพาไล่เป็นเงินบาทเลยเนาะคันหากว่ามาเมืองลาวเนาะมีเงินบาทบ่ต้องแลกเอามาจ่ายโลดอยู่นี่เขาไล่เงินบาทกันอยู่เนาะทุกคนเนาะเออหั้นแหละก็ไปซื้อมาเนาะก็เก็บหอมรอมริบไปสั่งแต่อาทิตย์แล้วนี่พู้นแหละ แต่ว่าเออไปสั่งว่าซั้นไปเบิ่งเนาะแต่ก็เออยังบ่ซื้อเทื่อตัดสินใจก่อนว่า ก็คิดไปคิดมาก็เลยว่า เอาซะให้มันแล้วเนาะก็เก็บหอมรอมริบเนาะเดือนนี้ก็สิจ่ายประหยัดลงเนาะก็ฟาดไปแล้วเครื่องหนึ่งเนาะ ใจแท้หั้นก็อยากได้โตมันสั้นโตมันใหญ่อิหยังพู้นแหละเนาะแต่ว่าอันนี้เราก็ซื้อมาก็ ไซส์น้อยเนาะไซส์น่ารักน่ารักเนาะราคาก็ย่อมเยาเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะว่า อันที่น้องสั่งมันจะเป็นแบบใดเนาะ เด้มาแล้วอ้ายอยู่นี่อยู่นี่ เนาะนี่ก็คือเครื่องออกกำลังกาย จาก ยู เอส เอ โอ้เอาลงมาแล้วต้องได้มาประกอบเองอยู่พี่แม่นบ่
แม่นครับประกอบ
อืม
ประกอบเช็คทำความสะอาด กระตู้ไปไหนเนาะ
คันสมมุติว่าแบบ เราปะไว้หน้าบ้านหยังซี้เนาะแล้วบัดนี้เวลาน้ำมันนั่น มันไหลเข้าหรือว่ามัน มันท่วมบ่มันหยังซี้เทเลยแม่นบ่
ที่ บ่ให้ถึก
อ่าแนะแนะนำให้เอาไว้ในบ้านหลายกว่าดีกว่า
ไดมอเตอร์ถึกน้ำบ่ได้
อ๋อ <chuckles>
ถึกน้ำบ่ได้โอเค
อืมเครื่องตัวนี้แม่นน้ำหนักจักโล
น้ำหนักเครื่องบ่
รับน้ำหนักได้ร้อยซาวโล
น้ำหนักเอ่อเวลาเราย่างออกกำลังกาย แปดสิบบ่หรือร้อยซาวลงมา
อ่า
จึงขึ้นได้
อ่าร้อยซาวเนาะรับน้ำหนักนะแต่ว่าเวลาแล่นจะคูณสอง ก็สิประมาณเจ็ดแปดสิบแปดสิบกิโลลงมานี่ใช้งานได้สบายตัวนี้ แปดสิบกิโล คันน้ำหนักร้อยแนะนำให้เครื่องใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง
บ่น้อยเด้อหลาย
<chuckles>
น้ำหนัก
อืมอันนี้นี่แม่นจักปีเริ่มมีปัญหา
สี่
มันขึ้นนำเราใช้งาน
แม่นบ่
บ่อีหลีมันบ่บ่มันนะ คันเราคุมมันดูหลายบ่ฮอดปี
โอ้
เพราะมันเป็นเครื่องครอบครัวเดะมันบ่แม่นเครื่องตัวอยู่ในยิมอะ
อ่า ย่างรอบหนึ่งนี่บ่ให้เกินจักชั่วโมง
บ่ค่อยมีปัญหาดอก
แม่นบ่
ส่วนหลายก็ แม่นมอเตอร์
ก็เล่นครึ่งหนึ่งแล้วก็พัก
ย่างจนเพพุ่นนะน้องเอ้ย
อืม
อืม
นั่นแหละ
ย่างจนเพนี่จนได้คุณนี่
อืม ย่างจนเฮเลย
ผัวซื้อไม้ให้
อืม
บ่ยากบ่ยากเรารับประกัน
แม่
แม่นล่ะแม่นความเจ้าน่ะ
รับประกันห้าปีนะ
แม่นี่เนาะ
เฮแล้วซื้อใหม่จงผัวซื้อใหม่
ย่างจนเพแล้วผัวซื้อไม้ให้
อืม
รับประกันว่าเพ
สำคัญตัว
แม่นห้าปีเลยรับประกันให้
สุขภาพของเรา อืม
ย่างแล้วสุขภาพดีขึ้นบ่งามขึ้นกว่าเก่าบ่ว่า
แม่นบ่ อืม อืม งามผัวงามคันงามแล้วผัวก็ฮัก
เพก แม่นเพกะยามันถ้ามันดี
ซื้อให้อีก อืม
ไผว่างามแล้วก็เอาผัวใหม่
สุขภาพดีขึ้นงามขึ้นนะ
เอา
อ่า
ข้อยก็บ่สู้อีกเด้
อ่า
แล้วนั้นข้อยก็บ่เอาอีกเลย
แม่นบ่
โอ้ยบ่บ่บ่เว้านำแล้วขน้อยซั่นนะคันงามแล้วเอาผัวใหม่
อีแล้วต่ำหายเนี่ย
<laughs> เนาะ อันนี้ได้ไปส่งไผต่ออีกบ่
อ่าแม่นๆไปส่ง
แม่นล่ะบ่
โอ้
ไปส่ง
เป็นตู้หั้นบ่
เพิ่นจังว่า
ลูกค้าอยู่ไสเกาะศรีบุญเรืองเนาะ
ผัวแก้วเมียทิพย์
เครื่องใหญ่ตัวนี้
เพิ่นจังว่าแม่นไผสิชอบใหม่โอ้ตาย
โอ้ ตัวเป็นเครื่องใหญ่
หลังใหม่
ๆๆด้านด้านด้าน
อ่าตอนนี้เราใส่น้ำมันเด้อ
น้ำมันหยังอันนี้
อ่าเป็นน้ำมันหล่อลื่นสายพาน
เป็นอย่างดอกเอาเว้าลิ้นปากเขาเจ้าบ่เค็ด
อ่าทุก
โดนบ่ใส่เทื่อหนึ่ง
ปากเขาเจ้าบ่เค็ดคือปากเฮา ปากเฮานี่มันเว้าได้ผมไหมได้ไหมว่าเด้
อืม อันอัน น้ำมันตัวนี้แม่นใส่เทื่อเดียวแล้วแล้วเลยบ่
แม่นประมาณอ่า หกเดือนอ่ากวดเบิ่งเทื่อหนึ่งเกิดว่าเราใส่หลายน้ำมันมันก็จะเบิดหั้นน่ะเจ้าเราต้องได้เติมใหม่
อันนี้แม่นหาซื้อได้อยู่ไสคะ ทางเจ้าบ่
ซื้ออยู่บริษัทเลย
บริษัท
โอ้ มีแต่เติมน้ำมันตัวนี้แม่นบ่
นี่นะ
ประมาณหกเดือนเนาะ
ถ้ามันเบิ่งโซอยู่หน้าจอ
อ๋อ เออ ให้พวกเจ้าแนะนำตื่ม
เห็นก่อนรูปตะเกียง
บ่แม่นไอ้ เอามาทางนี้ เอามาทางนี้บ่แม่นบ่แม่น
อันนี้อั่นคัดออกให้ก็ได้บ่
เออ
มันคือโปกๆอยู่
ว่ามันหลุดออกนะ เกลือมันแก๊ส
มันล่ะบ่คือของใหม่แหม
บ่มันนั่นน่ะเด้มันใส่ใส่อันน่ะโฟมเด้ไอ้แก๊สมันดาดมันนั่น
มันคือแก๊ส โฟมดาดนะ
อ่ะ
ฟองสโนว์ดาดนะ
เซ็ตๆเอาก็ได้เซ็ตเอาก็ได้
เดี๋ยวเขาเสร็จ
เนาะ อยู่ในขั้นตอนการประกอบร่าง
หันตัวนั้น
เดี๋ยวพามาเบิ่งของแถมก่อนนะ
เท่าไหร่นี่
เบิ่งหายดิ
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
หันไม่ออกเบิ่งหาย
พันบาท
สิบพันบาท
นี่อันนี้ก็คือของแถม จะเป็นแนวหัดเดี่ยว มาเบิ่งกัน จอยแบบนี้แหละ โอ้ ใส่สากนี่นำเนาะ ใส่ตัวนี้หุ่นหนาจะได้แบบนี้ อืม อ่านว่าจังได V Fitness
ประกอบแล้วหามเข้ามาป่ะเนี่ย ก็ประกอบอยู่ในดี
มันเปื้อนมันจะไหลโฟมแตก
อืม หนักบ่
บวกกันเลย
บ่หนักเนาะหักกล้ามแขนเพิ่นก็เส้นเลือดกับเบ่งแล้วบัดนี้
หกสิบห้าโล
หกสิบห้าโล อ๋อ โอเคเข้าไปในเลย
วาง
นี่อยากอยากเอาไว้มุมตัวนั้น
หนึ่งร้อยแล้ว
ว้า
อืม คันเวลาเนี่ยน้องอยากง่ายนี่น้องก็สามารถตูดได้เลยอย่างนั้นบ่
ได้ ปีห้านี่บอก
บ่ปีหน้าออกหัน
ใช้เป็น
อืม
ต่อสายไฟ
อ่ะเดี๋ยวใส่ปลั๊กตืมก็ได้คันว่ามันบ่ถึง
สบายมันมีคนผ่านโลอย่างอยากเอาดึงมา
จะเอาลง
เอาลงเฮ็ดจั่งใด
เนาะดึงมาเนาะ อืม
เอาขึ้นย้อนขึ้นเลยเอาลงต่อตัวเมื่อกี้นี้ละ
อ๋อ
สร้างถั่วแล้วแหละ
เอาขึ้นเดี๋ยวได้บัดนี้
กินข้าวดึงออก
มีแต่ยกเลยเนาะ
เอาลงต่อ
อืมเข้าใจเข้าใจ
เอาปลั๊กให้เอาลองเลยบอก
ปลั๊กเหรอเดี๋ยวหาให้ก่อน
ปลั๊กเสียบ
มันแตกแต่ว่าแม่บ่แตกอยากดิ
อ่า เนาะตอนนี้เพิ่นก็สิลองเบิ่งก่อนนะ
วานนี้ มีเงินแม่ไปซื้อใหม่ เอาขี้มูกอีกดิ
ได้ได้เปลี่ยน
มันมีไฟบ่เนี่ย
บ่บ่แน่ใจคือกันหรือว่าลองมาเสียบพี่เอาบ่ก็ได้
มีเข่าอยู่ไหม เอาเขาพ่วงมาด้วย
เนาะ
แต่ย่านไฟเข้าไปเลยมีเข่า
สิออกไปหาแม่ตู้ว่ะ
โดยแม่ไปหามีตู้แล้วแม่สิไปหาลูกอยู่พุ่นเด้อ
เมื่อกี้มันบ่
เดี๋ยวตัวนี้
ทาหน้าได้ไหม
ขอยันมันหลุด
ทาหน้าบ่
ทาลิปเนี่ยเฮ็ดสวยๆเนี่ย
สายไฟมันมักหลุด
บ่ท้าก็ได้ท้าไปแต่ง
ไขควง
ตอนนี้เป็นยังไงตอนนี้
ได้อยู่บ่อ้าย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งชุบสายให้สายมันหลุดอยู่ใน
โอ้
รอดแล้วมั้ง
ถอดแล้ว ยากเหรอ เอาโน้ต
สังเกตว่าสายพานบนจังซี่แล้วเราสามารถอัดตีนยางได้ ก็ตีตัว
เนาะ
แม่นเราสามารถ
คันรู้สึกว่ามันแบบมันกระตุกหรือว่ามันคลื่นอหย่างนี้ได้
จังที่สิมาถ่ายเอาบอนนี้บอนเพิ่นสอนแม่น
อ่าบ่บ่บ่ อ่าตอนนี้เราเราลดลงเราความไว อ่าหรือว่าเราจะกด หกกิโลต่อชั่วโมง
อ่าฮะ
อ่าแปดกิโลต่อชั่วโมงสิบกิโลต่อชั่วโมง
อือฮึ
สิบสองกิโลต่อชั่วโมงตัวนี้ อ่าตอนนี้จะมี เอ็ม พี สาม แล้วก็ ยู เอส บี
อือฮึ
ตอนนี้จะเป็นลำโพงของมัน
อืม
อ่าเป็นลำโพง อ่าปิดเปิดตัวนี้เนาะอ่า start stop เนี่ย
โดย
ปิดเปิดเออตัวนี้ปิดเปิด
แม่น
แล้วคันน่ะเอา
เอื้อยลงยางบ่
โอเค
โดย
ย่างบอก
อ่า ลองยางมันก็ได้เจ้า
เหยียบข้างก่อนตุ๊ปาน
อ่า
เหยียบข้างนี่เออ
เออแม่นแม่นเหยียบทางก่อน
โอเค
เพื่อลดการกระแทกของมอเตอร์ตัวนี้
อันอันนี้จักได้เออก็หมุนตี
คนได้คนมา จัดให้เราเลยระดับเก้า
อ่า
บ่บ่ แม่สิลง
เอาเอาประมาณสามก่อนก็ได้
ปล่อยเพิ่นย่างก่อน
แล้วต้องเขาต้องใส่เกิบยางนะค่อยสิลง
เอาเริ่มต้นให้เพิ่นย่างก่อนไป
เอาลูก แล้วแล้วให้ลูกสอนให้ ตอนนี้แม่ไปก่อนเด้อ
โอเค เนาะระบบเดียวกันกับอันนั้น
ในกด แม่นแม่นแม่น กดเลย
อืม เอาจัด
จะ
เด้อเด้อเด้อตู้เด้อใส่เกิบก่อนตู้เอ้ย
อ่าเปิดก่อนเนาะ สีแดง
รอสักครู่ตู้เอ๋ย
ก็จะเริ่ม เริ่ม
อ่าเพิ่มความไวขึ้น ยากด้วยเจ้า อายุซ้อนให้ไหม แนะนำมันเป็นใส่หัวกันเลย
อ่าคือเวลาที่เขา โอ้ยฟ้าวไทยทุกคนกันเลย เออเขาอายเดี๋ยวเขาไปทาลิปก่อน
ว่า
ขอถามแน่ถ้าสมมติว่าเวลาที่เขาย่างอย่างสิเนาะคือบางทีไปเจอมีปัญหาแบบ อ่าอหย่างวะมันสะดุดอหย่างซี่อะนะ
เจ้า
เฮ็ดจังได
เอิ้นช่างมา
เอิ้นสร้างแม่นพวกเจ้าบ่หรือว่า
เราเนี่ยสิมาแปลงให้
แม่นเออนายสร้างมาเลยเพราะว่าติดต่อหาเราได้เลยเราจะให้เบอร์โทรไป
อืมเนาะมีบริการหลังการขายพร้อม
แม่นแม่นเจ้า
โอเคขอบใจน่าจะบ่มีปัญหาอย่างอะไรตอนนี้
เจ้า
อ่าทุกคนเนาะต่อไปน้องซิจอยเนาะ เพราะว่าปกติมักไปกินเนาะวันนี้สิหุ่นดีไปได้ไรเนาะเบิ่งว่าสิเป็นเครื่องออกกำลังกายหรือว่าสิเป็นเอ่อฮาวเพียกผ้า เนาะส่วนเงินเดี๋ยวโทรนำคนมาจ่ายก่อนเด้อ
เออเจ้าเจ้า
Thank you
ต่อตัวนี้
เสื้อเสื้อเสื้อ
เนาะความแห้งเอียงกับปรับตามกันเลยเนาะ
แม่น นี่ปรับตามนั้นเลย
แสนสามพุ่นละ
อ่าตัวนี้ อ่าเปิดตัวนี้ แต่ตัวนี้ออโต้นี่บวกลบ อ่าเพิ่มความแห้งตัวนี้ลดความแห้ง
โดย
เสียบไฟกันเด้อ
ขอบใจ
โดยขอบใจหลายๆ
ใจเด้อ
บ๊ายบายขอบใจ
บ๊ายบาย
<laughs> ก็เรียบร้อยไปทุกคนเนาะจ่ายเงินเพิ่นไปนี่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะตกเป็นเงินกีบกะสามล้านห้าแสนอืมเนาะ ปลายมันก็อีกบาทหนึ่งก็ไล่ไปเลขถ้วนเลยซะเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าหนึ่งหมื่นเท่ากับสามล้านห้าแสน ก็สิพยายามออกกำลังกายเนาะทุกคนเนาะ